หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กราบสวัสดีค่ะ สบายดี สบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยแล้วกะฝั่งลาวเนาะจ้ะเนาะ แล้วกะอยู่เมืองนอกนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกับช่องสาวลาวสาวสะหวันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะสาวลาวกะสิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสาวลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ได้เงินเดือนเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะค่าใช้จ่ายเฮานี่มีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ในของแต่ละเดือนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิเว้าเรื่องงานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างก่อนอื่นนี่กะ คืออย่างเงินเดือนกะ มันกะขึ้นแล้วแต่ประสบการณ์ของไผมันเนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างผู้เพิ่นมาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้ว เพิ่นเป็นเวียกเป็นงานแล้วอันนี้เนาะ คืออย่างเพิ่นเก่งแล้ว เงินเดือนเพิ่นกะสิแบบกะหลายเนาะพี่น้องเนาะ กะหลักหมื่นขึ้นไปว่าซั่นซะ หมื่นปลายๆ พู้นล่ะ แล้วแต่หน้าเวียกไผมันเนาะพี่น้องเนาะ คันแนวว่าผู้ที่ว่ามาใหม่บ่ หรือว่าเข้ามาบ่ทันละเป็นหยัง แบบมาแต่บ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเฮาเริ่มงานใหม่แนวนี้นะ เพิ่นกะสิแบบทดลองงานเฮาหั้นแหละจ้ะพี่น้องเนาะ คืออย่างให้ค่าแรงก็ตามมาตรฐานค่าแรงขั้นต่ำหั้นแหละพี่น้อง ว่าให้ 300 บ่ หรือว่า 350 เนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างคนทันละเป็นงานปานใดเนาะพี่น้องเนาะ และคืออย่างผู้เก่งแล้วเพิ่นก็สิได้หลายแหน่ว่าซั่นซะเนาะ แล้วก็ขึ้นกับงานหนักงานเบาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีพี่น้อง เงินเดือนสาวลาวออกว่าซั่นซะ สาวลาวก็สิมานับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะว่าเงินเดือนสาวลาวนี่ได้เท่าใดเนาะจ้ะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 เงินเดือนสาวลาวก็สิได้อยู่ 13,000 เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใน 13,000 นี่ก็ เฮาก็สิแยกไปทางบ้านนำเนาะจ้ะเนาะ ส่งให้พ่อให้แม่สองเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นกะเฮ็ดแต่ไร่เฮ็ดแต่นาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ว่าสิเฮ็ดละเฮ็ดการดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยามไร่กะเฮ็ดไร่ ยามนากะเฮ็ดนา หากินปูกินปลากินหอยตามฤดูกาลหั้นแหละพี่น้องเอ้ย กะถ้ากินนำลูกนำหลานผู้หาเงินอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยส่งไปให้กินเนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างส่วนหนึ่งเฮาส่งไปทางบ้าน อีกส่วนหนึ่งเฮากะไว้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง เพราะว่ากับข้าวคุมื้อนี้ก็แพงเด้อพี่น้องเอ้ย แต่กี้ถุง 20 30 คุมื้อนี้ 40-50 ยังบ่อยากมีแหละพี่น้อง คิดเบิ่งหั้นว่าซั่นจ้ะ คืออย่างกินข้าวเจ้าก็สิกินแต่ข้าวนะบ่ เจ้าก็อยากกินน้ำกินในนำเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่นซะ คันแนวว่าเปรียบเทียบกันแล้วก็อยู่กรุงเทพก็ดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านเฮาตอนนี้ก็เงินขึ้นหลายพี่น้อง อยู่อันฝั่งลาว คืออย่าง 1,000 บาทนี่พี่น้อง ตอนนี้อยู่ลาว 700,000 กีบพี่น้อง 700,000 กีบ หมายเดียวพี่น้อง 700,000 กีบ 700,000 กีบ คืออย่างอยู่เมืองไทยนี่ เงินเดือนนี่ 13,000 เนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮานี่ 72 72 ก็ 14 ล้าน 4 อ่ะ 3,000 พี่น้อง 3,000 นี่ถือว่าหลายแล้ว สาวลาวไล่นี่ ถือว่าหลายแล้ว 2 ล้านปลายเนาะพี่น้องเนาะ 2 ล้านปลายคือเงินเดือนอยู่ลาวเนาะพี่น้องเนาะ คันแนวไล่เงินขึ้นตอนนี้ คันแนวว่าอันเบิด 13,000 นี่ เบิด 13,000 นี่ คันแนวว่าเงินลาวก็ตกอยู่ประมาณ 9 ล้านปลายพี่น้อง คือหลายแฮง หลายแฮงพี่น้อง คือแบบเงินเดือนหลายนะพี่น้อง แบบสำหรับอันแบบว่าสาวลาวเนาะ ว่า 13,000 แบบเป็นแบบ 9 ล้านปลายอยู่บ้านเฮานี่คือ แบบเงินเดือนของอันแบบกรรมกรบ่ หรือว่าแบบเฮาอยู่บ้านนี่บ่ฮอดพี่น้อง คืออันมีแต่ 2-3,000 3,000 นั่นแหละพี่น้อง 3,000 บาทนั่นแหละ 2 ล้านปลายเบิดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวก็ขอบคุณนายจ้างทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ที่ฮับอันลูกจ้างอันต่างบ้านต่างเมืองเนาะจ้ะเนาะ ให้เข้ามาเฮ็ดงานในเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ แบบให้กินอยู่สบายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ แทนอันหมู่คู่เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ที่ว่าเป็นแรงงานนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมกขอบใจอันเจ๊ใหญ่เฮียใหญ่อันของแต่ละอันนายจ้างเบิดคู่คนเนาะพี่น้องเนาะ อันว่าซั่นจ้า ขอบคุณอันนายจ้าง คือลูกจ้างนี่แท้ ขอบคุณนายจ้างทุกคนเนาะพี่น้อง ว่าซั่นจ้า แบบนั้นแหละ จักสิเว้าได้ สาวลาวก็เว้าบ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้องเนาะ แบบเปิดช่องใหม่ก็ตื่นเต้นแหน่น้อยหนึ่งหั้นนะพี่น้องเนาะ คันแนวว่าอันผิดพลาดอิหยังก็ขอโทษขออภัยอันพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้สาวลาวก็อันสิไปเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ คันแนวว่ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาวสาวสะหวันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้สาวลาวมีอันกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อันสาวลาวสิมาเล่าอันประสบการณ์อย่างอื่นๆให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเนาะจ้ะเนาะ